อยู่ที่ไทยครับ หนึ่ง ประมาณ
อยู่ว่างอยู่ว่างนี่ครับ
ครับอ๋อแสดงว่าน้ำลดลงหลายเติบอยู่
ลดอยู่ครับ
ลดลงหลายอยู่นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามใน YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ช่วงเช้าผมพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่มหาสารคามเส้นที่ผมเดินทางไปนะตอนนี้คือบริเวณในหม้อมอสอนะครับแต่ว่า ตรงนี้ณจุดนี้ตอนนี้ก็คือที่บ้านดินดำระดับน้ำก็ลดลงไปค่อนข้างหลายแล้วหลังจากที่ผมมาถ่ายเบิ่งมันก็คือน้ำมันยังหลายอยู่แต่ว่าตอนนี้คือน้ำลดลงไปพอสมควรแต่ว่าบ่ฮู้ว่าในมมสนี่น้ำสิลดลงไปขนาดใดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันสำหรับเสาร์นี้ในการเดินทาง เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่ของอีสานบ้านเฮาครับ ที่พี่น้องก็เห็นอยู่ขณะนี้คือน้ำชีตรงบริเวณสะพานข้ามมมส เส้นที่มาจากสารคามแล้วก็ไปทางหามเลี่ยง ปริมาณน้ำ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับแต่ว่าสังเกตว่ามีรถเนี่ยวิ่งได้เส้นทางนี้น่าจะเกือบเกือบเป็นปกติแล้วนะครับ คงเหลือแค่น้ำท่วมบางจุดแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่า โดยรวมแล้วก็สามารถสัญจรได้แล้ว แต่ว่าโมโหว่าข้างในทางไปมหาลัยมหาสารคามตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องคอยเบิ่ง ให้ทุกท่านได้ดูสถานการณ์น้ำตรงนี้ก่อนนะครับของ สถานการณ์แม่น้ำชีในเขตพื้นที่ของตำบล ท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เส้นทางเข้าไปยังมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับตรงจุดนี้ น้ำลดลงไปค่อนข้างเยอะ จากตอนแรกที่มันท่วมประมาณน้ำครั้งนี้ประมาณเกือบเกือบน่าจะราวๆเกือบเกือบเดือนแล้วนะสังเกตว่าบริเวณ ทางทางผมก็ยังมีกระสอบทราย ที่ไว้สำหรับกั้นน้ำท่วมเขาในบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอยู่ หลังจากเลื่อยไฟแดงมาสักนิดน้อยครับก็จะสังเกตว่ามีมวลน้ำอยู่ที่ยังค้างๆอยู่ในพื้นที่ เลื่อยไฟแดงทางเขาม่อมานี่ ข้างหน้าผมที่เห็นคือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็สรุปว่าในพื้นที่ตรงนี้คือน้ำลดลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้ตามปกติ สำหรับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษา ด้านที่ผมขับรถมาขณะนี้จะเป็นบ้านโนนสแบง บ้านโนนสแบงทางสิออกไปหน้าสีนวลออกไปสู่ อำเภอเชียงยืน ตรงจุดนี้จะมีน้ำ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำมวลนี้ก็แค่รอการระบาย ในพื้นที่แค่นั้น ผมอาจจะไม่เข้าไปนะเพราะว่า เอ่อ เรา มีแผนที่จะเดินทางไปต่อนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็น้ำ ก็ถ้าจะลดแล้วแหละนะครับถ้าจะลดแล้วนะฮะสังเกตจากนี้หน่อยก็ มีแค่น้ำเป็นช่วงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เส้นทางของน้ำตรงจุดนี้เนี่ยที่มันระบายลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับมันจะมีที่ที่จะให้พวกเขาพวก อ่าพวกเขาได้เบิ้งนะครับอยู่ที่แถวๆน่าจะเป็นคลองชัยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตรงนั้นก่อนนะครับแต่ว่าในมมสตอนนี้ก็คือ น่าจะลดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะอาจจะไม่นานนะอาจจะไม่ยาวนะเพราะว่า มันก็ ถ้าพูดถึงว่านะตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำอาจจะมีบางส่วนที่ยังค้างๆอยู่ในพื้นที่ อย่าง ยกตัวอย่างคือแถบที่ติดกับแม่น้ำซี่ อยู่แถวบ้านท่าขอนย่างนะครับแล้วก็น้ำที่มันไหลผ่านผ่านมาในแถบของบ้านโนนสแบงน้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำชีกันนะครับแต่ว่าน้ำชีตอนนี้ก็คือสถานการณ์ในพื้นที่ในตัวเมืองมหาสารคามในพื้นที่ของอำเภอกันทรวิชัยก็คือลดลงมากแล้วนะครับแต่ว่าเพียงว่ามันยังมีมวลน้ำสะสมในพื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่แค่นั้น แต่ว่าที่ที่มันรับน้ำหนักๆตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่แถบๆอำเภอ ของชัยกาฬสินธุ์นะครับแถบของชัยแถวเขตนั้นนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งกันว่าหนึ่งว่า แถวเขตนั้นน้ำยังเหลือเยอะอยู่หรือไม่นะครับแล้วก็ติดตามกันในคลิป วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ บริเวณทางลอดใต้สะพานของ เอ่อมมสออกมายัง อำเภอยังเขตพื้นที่ของกันทรวิชัยนะครับนั่นนี่คือทางลอดครับทางลอดใต้สะพานนะครับ น้ำก็ยังคงเพิ่มระดับขึ้นสูงอยู่พอสมควร ก็สังเกตได้จากนี่แหละครับมวลน้ำที่ไหลเข้ามาทะลักเข้ามาจากน้ำชีนะครับน้ำที่เป็นแม่น้ำสายหลัก ของมหาสารคามเฮา แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษา จะไปเฮ็ดงานก็ต้องพายเรือซั่นนะครับนั่งเรือมานะครับ ก็เสียงรถ เสียงรถอาจจะดังเนี่ยพี่น้องนะครับผมก็จะพยายามเว้าแข่งกับเสียงรถนะครับว่า น้ำขึ้นหลายขนาดใดแล้ว พี่อันนี้น้ำอันนี้น้ำลงหลายไปเลยพี่ตอนนี้ ซ้ำเก่า มาสั่งว่า <laughs> มันลงมาหลายติ เดี๋ยวเรามาดู
เบิ่งเบิ่งมื้อนี้เบิ่งมื้อนี้มันครับ
มาเบิ่งครับอันนี้คือเครื่องมือยังครับนี่
วัดน้ำครับ
วัดน้ำมันบ่ พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งว่าสถานการณ์หมู่บ้านกับมื้อนี้น้ำลงขนาดใดแล้วก็หลังจากที่ประมาณเครื่องเดือนเนาะผ่านไปที่น้ำอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้ยังท่วมอยู่นะครับ
มันยี่มันยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปด
วัดวัดทุกมือบ่เนี่ยครับนี่ วัดทุกมือมันบ่
แม่นครับ
หมู่บ้านนี่ยังยังสูงกว่านี้บ่หรือว่าเขาพ่อเก่า ตามระดับสายตาที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้
หมู่บ้านยี่ ยี่สิบเจ็ดเลยสองพันยี่สิบเจ็ด
สองเมตรยี่สิบเจ็ด
แม่นครับ
อ่าตัวเอาเอาเอามาเบิ่งครับ <laughs> เราจะไปดูการวัดระดับน้ำโอ้เอาเชิญเชิญพี่นะครับกับอ่าพี่ๆของ ทางหลวงนะครับว่าเราจะสามารถเก็บสถิติตลอดว่าวันนี้น้ำขึ้นน้ำลงขนาดใดนะครับ อันนี้เข้ามัดหินใส่เพื่อยังครับนี่
ให้มันหนักครับ
ให้มันหนักมันทวงมันบ่
แม่นครับให้มันตั้ง
อ๋อ มาสู่รับน้ำได้บ่ล่ะน้ำคือหลาย <laughs> ลงหนีได้สิครับ เอา
จับลงไปอย่างเงี้ย
อยู่ที่ไทยครับ หนึ่ง ประมาณนี้
อยู่ว่างอยู่บ้านเนี่ยครับ
ครับอ๋อแสดงว่าน้ำลดลงหลายเติบอยู่
รถอยู่ครับ
ลดลงหลายอยู่นะครับเนาะเอานะครับก็ ดีใจครับกับพี่น้องในเขตบ้านเฮานะครับ ระดับน้ำจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่คือสองเมตรยี่สิบเจ็ดนะครับที่อ่าพีพีละวานะครับแต่ว่า วันนี้น้ำลดลงมาสองเมตรกับยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกถึงมานอนในนี้นะครับ